สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษานะครับถือว่าเป็นหน่วยงานที่มีความสำคัญ มีหน้าที่ในการจัดทำแผน นโยบายแนวทาง ข้อมูลทางการศึกษานะครับเพื่อ ทำให้การศึกษาของชาตินั้น มีทิศทางที่จะสามารถเดินทางไปได้อย่างมีเป้าหมาย และก็วิธีการดำเนินการที่ส่งผลไปถึงการพัฒนาการศึกษาของชาติ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อส่งต่อไปให้กับทางรัฐบาล และกระทรวงศึกษาธิการ ในการที่จะ ดำเนินการจัดการศึกษา รวมถึงส่งเสริมสนับสนุนให้บุคคลที่เกี่ยวข้องที่เป็นทั้งหน่วยงานทางการศึกษา สถานศึกษา บุคคลเอกชนชุมชนสังคม รวมถึงภาคสังคมอื่น มีทิศทางที่ชัดเจนมีทิศทางที่ทำให้ทุกคนนั้นรับรู้ได้ว่าประเทศชาติเหล่านั้นจะมีรูปแบบการจัดการศึกษาเป็นอย่างไรเครื่องมือในการที่จะทำให้การจัดการศึกษาของประเทศนั้นประสบผลสำเร็จนั้น มี สองสาม เครื่องมือด้วยกันเครื่องมือแรกก็คือเรื่องของการที่กำหนดนโยบายภาพรวมของประเทศในเรื่องของการจัดการศึกษาเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สภาการศึกษาต้องมาคิดค้นและนำไปสู่การปฏิบัติกับ ในเชิงนโยบาย รวมถึงผู้ปฏิบัติใน ในแต่ละส่วน ในแต่ละระดับการศึกษา ตั้งแต่ปฐมวัย นะครับปฐมมัธยมอาชีวะรวมถึงอุดมศึกษารวมถึง ผู้สูงอายุนั่นก็เป็นหน้าที่ของสภาการศึกษา หน่วยงานของเรานั้น มีแผนการศึกษาชาติเป็นแผนการศึกษาที่มีกรอบแนวทางกำหนดวิธีการเรียน ให้รู้ว่าในช่วงอายุใด ก็แล้วแต่นะครับจะเรียนระดับใดหรือมีรูปแบบการเรียนแบบไหนที่ทำให้ผู้เรียนนั้นสามารถเรียนได้ตามศักยภาพของผู้เรียนวันนี้เราต้องมีมาตรฐานการศึกษาของชาติ ที่กำหนดว่าเราต้องเรียนรู้อะไรบ้างเราต้องมีประชาชนคนไทยที่จะต้องมีความรู้ในเรื่องของ ทั้งวิชาทางการศึกษา ทั้งวิชาที่เป็นเรื่องของวิชาเรื่องอาชีพ ที่ทำให้คนเรานั้นมีพัฒนาการ ดำรงชีวิตอยู่ได้ ในสังคมอย่างมีความสุข แล้วก็มีความมั่นคง มาตรฐานการศึกษาชาตินั้นมีทุกระดับ ตั้งแต่ปฐมวัย ต้องเรียนอะไรบ้างต้องมีหน้าที่ในการดูแลเด็ก ปฐมวัยอย่างไร มีฐานหน่วยงานที่จะต้องดูแลอะไรบ้าง ซึ่งเป็นหน้าที่ที่เราต้องกำหนดแนวทางซึ่งเป็นมาตรฐานให้กับหน่วยงานนั้นๆและผลลัพธ์ที่พึงประสงค์ที่เราต้องการที่กำหนดไว้ในเรื่องของมาตรฐานการศึกษาชาตินั้นแบ่งเป็นสามเรื่องด้วยกันสามกลุ่มด้วยกันกลุ่มแรกคือผู้เรียนรู้เพื่อเพื่อสร้างงานและคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับผู้เรียนรู้ผู้เรียนรู้คือนักเรียนคือผู้เรียนนั่นเองนะครับ กรอบที่สองก็คือเรื่องของ ผู้ร่วมสร้างสรรค์นวัตกรรมนั่นหมายถึงว่า จะต้องมี สังคมที่มั่นคงแล้วก็มีความมั่นคงและยั่งยืนในการสร้างนวัตกรรมที่ส่งผลไปถึงสังคมที่ดี และมีความมั่นคง แล้วก็สุดท้ายคือตัวของประชากรเราเองคือพลเมือง ที่เข้มแข็งนี่คือสามกรอบที่มาตรฐานการศึกษาชาติ เรียกว่าผลลัพธ์ที่พึงประสงค์ที่ต้องการให้ให้เกิดดังนั้นการที่เราจะทำให้ สามสี่เรื่องนี้เกิดผลสำลิดได้ก็คือขบวนงานขบวนการที่ทำ สิ่งสำคัญที่สุดที่สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาคาดหวังก็คือ การมีส่วนร่วมจากภาคประชาชน และสังคมทั่วไปการรับรู้เรียนรู้ร่วมกัน จึงเป็นเรื่องที่เราต้องมาช่วยกันในการที่จะขับเคลื่อน สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษามีบุคลากร อยู่กลุ่มหนึ่งที่ทำหน้าที่เรื่องนี้ คงไม่เพียงพอที่จะทำให้การสื่อสาร สร้างความเข้าใจให้กับคนทั้งประเทศได้เข้าใจได้ จึงจำเป็นจะต้องมาทำนวัตกรรมหรือเครื่องมือ ในการที่จะขับเคลื่อนต่อไปวันนี้สภาการศึกษาก็พยายามที่จะสื่อสารให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่เป็นโรงเรียนสถานศึกษารวมถึง บุคคลทั่วไปแต่สิ่งที่สื่อสารไปแล้ว อาจจะไม่ทั่วถึงเท่าที่ควรเราคิดว่า สื่อสาร ทางออนไลน์ สื่อสารมวลชน เครื่องมือที่ประชาชนเข้าถึงได้ทั่วไปจึงมีความสำคัญเรามองว่าการสื่อสารโดยที่เป็นคำบอกเล่าเรามองว่าการสื่อสารโดยเอกสารการสื่อสารโดยการประชุมยังไม่เพียงพอ การคิดค้นนวัตกรรมและเครื่องมือขึ้นมาจากคนทั่วไปจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาจึง ได้จัดทำโครงการประกวดสื่อนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้นะครับเพื่อนำมาตรฐานการศึกษาของชาติสู่การปฏิบัติใน รูปแบบของคลิปวิดีทัศน์หรือวิดีโอ ในหัวข้อเรื่องสื่อสร้างสรรค์ปั้นอนาคตคนไทย สี่จุดศูนย์ สู่การเป็นผู้เรียนรู้ผู้ร่วมสร้างสรรค์นวัตกรรมและพลเมืองที่เข้มแข็ง แต่สิ่งที่ต้องการก็คือว่าอยากเห็นนักเรียน เด็กเยาวชน ประชาชนทั่วไป หรือบุคคลทั่วไป ใครก็ได้ครับ ลองเข้ามา ร่วมประกวด ทำคลิปวิดีโอสั้น หรือภาพยนตร์สั้นหรือหนังสั้นหรืออะไรแล้วแต่ที่เราเรียกกัน ในหัวข้อดังกล่าวไปแล้วเพื่อที่จะ นำพาเรื่องมาตรฐานการศึกษาของชาตินั้นไปสู่การรับรู้เรียนรู้ของสังคมทั่วไปวันนี้เราก็ประกาศรับสมัครแล้วก็มีขั้นตอนในการรับสมัครนั้นนะครับ จากบุคคลทั่วไป ประเภทหน่วยงานราชการ นะครับแล้วก็ องค์กร องค์กรอื่นที่เกี่ยวข้อง เช่นสถานศึกษาโรงเรียนสถาบันอุดมศึกษาเป็นต้นในการประกวดครั้งนี้นะครับเรามีรางวัลและโล่รางวัลให้นะครับรวมถึงมีเงินรางวัลให้ ซึ่ง อย่างไรนั้นก็ติดตามแล้วก็ ลองค้นหานะครับตาม ข้อมูลตาม คิว อาร์ Code นะครับที่เราวางไว้ให้ ท่านลองตรวจสอบดูว่าท่านมีคุณสมบัติหรือไม่แล้วก็พร้อมที่จะร่วมประกวดกับเราไหม เราอยากเห็นสื่อคลิปวิดีโอหรือคลิปวิดีทัศน์ นี้อย่างหลากหลาย มีการประกวดอย่างมากมาย มีความคิดเห็นที่สร้างสรรค์ มีความคิดเห็นที่เกี่ยวกับมาตรฐานการศึกษาของชาตินั้นที่เป็นเรื่องที่ทุกคนนั้นมีส่วนร่วมอย่างแท้จริง การสื่อสารของท่าน การนำเสนอของท่านนั้นจะเป็นเครื่องมือหนึ่งที่ทำให้มาตรฐานการศึกษาของชาตินั้นมีความสำคัญและมีความหมาย เชิญชวนนะครับ สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษานั้นพร้อมเสมอครับที่จะทำงานร่วมกับทุกท่าน เชิญชวนทุกท่านร่วมงานครั้งนี้กับเราครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ